นั่นแหละคือทั้งน้องเดือนนี่ได้ถามเมร์แล้วบ๊วว่าถา,ากว่าได้อนไเจ้าะนุ่เจ้าในไปนี่ชี้โจทะอยู่ทางไ,ไหนอยู่เจเลยม,มันบอกยอยู่เจทางนี้เลยเนาะแต่ว่ายงังบาท่านได้เจาะง,ง่ายได้เนาะเพราะว่าいいคือยินทางบมตาพันว่าถามเรื่องปั๊มนารงนาดินมันบอกไปถามมาแล้วบ้วคือปั๊มนาดินนี่คือทางเบิดได้เนาะ ทางเบิ้ลนี่เพิ่นเพิ่นเท่าไรเนาะเพิ่นยังบ่ได้บอกว่าฮ่าเพิ่นยังบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นยังบ่ทันได้มาเบิ่งบ่มาเบิ่งก่องเพิ่นจะมานะคะโอ้โมเด้ก็เฮาไปบอกเพิ่นให้ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะอือรถจักรอ่ารถทุกครันอ่ามันมีเด็กจักเด็กเครื่องเด็กทางแบบนี้นะให้เฮาน่ะไปเบิ้งไปเบิ้งน้ำมันอ่ะเด็กจักอ่าเด็กจักมันเปลี่ยนบ่ได้บ่หรือว่าจังไดนบ่จีดิงกะบู แล้วแล้วเ้าสิาไปเบิ้งน้ำไผเลอันนี้แหละพี่น้นนนนนองเองแต่แว่าเขาได้โบเสียว่าเออรถคันนี้ขายเขาห้านี่เด้อแมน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 แต่ว่าเขาได้โบเสียว่ารถคันนี้ขายเขาห้านี่หรือว่ารถคันนี้สงสัยว่าอือ่านั่นที่ไหนเขาไปเบิ้งได้ที่ไหนถ้าหาให้เขาไปเบิ้งนี้ เอาสบายดีสบายดีเฮ็ดยังกันนะมาจวดกันได้ไลยบ่ายโอ้ยน้อเอาพี่น้องเลยสบายดีบ้านสุขุคนไมเจ้านี่เลยโอ้ยน้อตกใจเบิดพี่น้องเนาะหมดโก่งทีเล็กกับไฟอยู่บนหมวกมานี่จูตัวหน้าเลยบิดแนวเห็ดแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่บ้านเราบิดแนวเห็ดยิงมันกัดนั่นแหละน้อพ่อพี่น้องเลยก็คือ จุ่ไล่เอาบ่ไา้หนินั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเลยกะเมื่อนี้กะพากันอยู่ที่เฮือนนาของเอื้อเวียงเพิ่นคือเก่าอ่าเพราะว่าเมื่อนี้น่ะมากับผลตกะนอกเมื่อนี้เนาะอ่ามากัเห็นทางบาตาเพิ่นอ่ามาน้ำกันคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้จ้าขี่รถมาน้ำแพรบาตะมาน้ำบ่อเซนเมื่อวานนี้อย่างเครื่องบ่คือว่าเห็นบ่อเซนเพิ่นมัดเฉยกลดดู เห็ุใดเฟินก็ใส่สังนามันจะเขียนว่าทำการโดยเช่นีแต่ว่าเมื่อเฟินบอกแล้วมือไปเฮือนแมแอ็นนี้จาหาวิธีเด้อประจันเฟอนแมแอนแก่เขาเด้อเฟอนแมเต๋แมตาเด้อจก่หนามันเพราะว่ามันมีแบบแก้เขาแก้น้ำที่นะลำบากคือว่าในช่วงนี้แบบว่าง่ายเลยพี่น้องเลยคือรถจักนี่เพราะว่ามันมันจำเป็นเนาะจำจำเป็นแห้งนะอ่าเพราะว่าเฮาเฮาใส่ ไปแต่ละมืออืมแมนพี่ดงวงเลยอ๋อว่าได้ก็คืออ่าอันนี้เขาบอกไว้ตรวงหนาแล้วเนาะอ่าคือทางมือไปเฮื่อนเมยเมเตแเมเต้เคือนเมเตนะี่คือต้องได้หาวิธีอ่าต้องหาวิธีเพิ่นว่าสิเ็ดแบบใดเนาะสิไปแบบใดอ่าเพราะว่าทางบอเซนนาะสิอ่า,านนออมันออาเขา้าโดย<ม>โดยเขาแหละเนาะนี่แหละเขาได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะ เห็ดมันเต็มที่สินะโดยโดยนนนี่ั่นแหละเนาะมีแต่ว่าเบิ่งเอาฮะแน่นอนเพาะพอพี่น้องเคยกะคือจับจับเบาเบียดแล้วนะกะอาศัยรถเบาเบียดเพคนได้ต่อไปอือใช้รถเบาเบียดเพคนก้อนทินะไหวย่บ่รถเบาเบียดกันขับปาล์นได้เน้องพี่น้องคือว่าช่วงนั้นก็ยังขี่น้ำบบตาเหมืนบ่แมนเพราะว่าเบาเบียดกันใช้เบตากันช่วงนึงนะนึ่งมาเป็นยังไงก็ใช้เบตาย้อนไปว่าน้ำมืองน้มันแน่สินะ เขาก็ยังม,งมีรายได้จาก YouTube ปปนไดอืมบาต้าก็เลยเอา้าขี่น้ำบาต้าก่อนเพราะว่าประหยัดค่านร์เมื่อละมันไปอีกกันนั่นแหละนั่นแหละเอา้าบาตา้าเมื่อนี้น่ะสิมาตอบอ่าคำถามทางเอฟซีเดี๋ยวว่าตอบคำา <Okay. S 1> ที่ว่าทาง FC เอฟซี่นได้อนาแนะนำมาเนาะอ่าคือทางคลิปเมื่อก่อนน่ะคือทางเขาได้อนาถ่ายลงไปอ่าได้สัมภาษณ์อ่าคือเพิ่นบอกว่ารถจักรอ่ารถทุกครั้งอ่ามันมีเด็ก จักเด็กเครื่องเด็กทางแบบนี้ะนะ oh. ให้เขานะ่ะไปบึงไปบึงน้ำมานาะ่ะเด็กจักอ่เด็กจักมันเปลี่ยนบบได้บบหรือว่าจงไหนโบจิดิงกัะปูแล้วแล้วเขาจะไปบึงน้ำไป,ไปอันนี้แหละพี่น้องเ้ยแต่ว่าเขาบบได้โบเสียว่าเออรถคันนี้ขายเขาห้า,หาน,นี่เด้อแมนแมนแมนแต่ว,ว่าเขาได้โบเสียว่ารถคันนี้ขายเขาห้านี่หรือว่ารถคันนี้สงสัยว่าอือ่านั่นที่ไหนเขาไปเบึงได้ที่ะหนขาหั เขาแห่เข้าไปบึงนี่ปัดถูกนงตัวสอนนะกขี่โบกล้าเดไรเนาะคนสิไปบึงคือน่ะอยู่กลุ่มนั่นกลุ่มนี้แบบเข้าโบก้าอะไรพี่น้องเนียรถอยู่คนผู้นั้นคนผู้นนี้แมนแมนเข้าที่ไปแบบว่าเบิึงที่นั่นมันมันกะโอ้โหเลยมันหลายเฉพาะว่าบอลขายรถมือทองก็มันหลายพี่น้องตามเพจต่างๆอาแต่ว่าว่าตามความจริงเลยัวามูอสีหาแบบว่าควอมือกั็มันแต่ยังไง ว่าปัญหาตัวนี้บ่บ่มีผู้ใดแกล้งเข้ามาเฮาบ่เคยู้้จักเขานํานนี่น้องพ่อพี่น้องก็เลยเอ้าว่าเห็นทางเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาบว่าได้เพิ่นก็แนะนําำไหนบ่ใาเลยโดนโดนเพิ่นแนะนําทางที่ว่าอ่าควรสิเป็นไปได้เนาะอืมแต่ว่าคือปัญหาของเฮานี่คือแบบว่าเฮาบ่หู้ว่าเฮาสิอ่าไปเบิ่งอยู่ไสเดี๋ยวนี้เนาะพ่อพี่น้องแต่คือเลขจักเลขถังเนาะอ่า1อ่าคําว่าโจรนะมันมันมีวิธีไดบ้า่แม่นคืออย่างเช่นเลขจัก เป็นกับตเตรียมอุปกรณ์ไว้ซับเปลี่ยนเลขจักได้กี่น้องสมมติว<อ>่าเลขอ่าเลขสองสิ่นะเปลี่ยนเป็นเลขห้าโบเลขสามโบหรือว่าสลับตัวใดตัวหนึ่งสินะเอาเข้าขขกับสามารถเหตุอย่างบ่ได้และหรือว่าเลขค่ขขโบสิ่นะก็ซับเลขถังโบซับมันจะได้นะนั่น้เนาะ อ๋อฟันใหม่เดอร์บัต้าเอาตัวนี้อเอาตัว,ตวดิบๆนี้ได้ใช่จังคอนว,ว่าต้องการยังไงมันควันนะแต่แมน,มนแมนมน,นั่นแหละพี่้องเลยก็ได้นะอ่าเห็นทางเอฟซีเพิ่นบอกว่าเออนั่นเดอร์บัต้าเด้อรได้กะหนึ่งมากกะสำคัญทุกชุดเลยกะคืออ่าชีวะจังเดยก็กำลังใจแล้วกะกำลังใจอ่าเพิ่นให้งกำลังใจแล้วกะเพิ่นก็ว่าเออปากบอกปดอตาเพิ่นน้ำในเด้อเนาะฮะเสียอ่าใจน้ำมันนะอ่าชีวะมันผ่านไปเนาะจักจั๊กชีวะอย่างไรพี่น้องเลยเพื่านกะตื่นมา แต่เคยแบบว่าเออขี่ํำมาเคยขี่เคยเมื่อนะแต่ว่าพอบมเหน็นรถเห็นล่างโอ้เนาะอ่ามันทอนอยู่แต่มันมันมันขึ้นอยู่กับแิละฝืนใงเ่าอยู่ความพลาดหรือว่าความ่มเผลอของเขาแบบบอกคิดว่าสิ่งเหล่านี่มันทีเกิดขึ้นกับตัวเองเลยแบบว่าเลยบบได้ระมัดระวังให้มันเขียงขัดนะทึงขัดแบบว่าจะเอาเข้าในหุม่มในเฮือนเพราะว่าถามว่าแบบนั้นโบเนาะพอโน,นหนึ่งมากแต่คือทั้งนันนะ ของเพิ o, uh, uh, whoever, numbers, uh, ่อนนี่กับโบเคยเนาะโบเคยสิว่าเออปไาใบขางในน้ำแน่เขาก็ไปตามเพิ่อนน้ำพ่อพีน้องโดยโดยคือว่าและแต่ว่าเรื่องอยากให้เกิดให้เชียร์นี่มันมันมีอย่างกูได้คุยได้บาดีเนาะ อืมสบายดีสบายดีกับพ่อสบายดีบุได้แล้วบุญแดงจิ้งคูนเอาไฟอุ่นกันเลยอุ่นยุงอุ่นยุงไม่ได้อุ่นสิเจ้าได้อุ่นยุงปิ้วข่ะป้าโดนผู้ยุงแตกลูผู้พายผู้กล้าเขามาใกล้นั่นแหละนั่นแหละกกโอ้เสียใจน้ำยูช่วงนี้กับอ่านี่แหละเนาะเพิ่งบอจิตกับบอเซียนไหลไปก้อนมือใดบ่มีของแกของยังกล ติดรถติดล่างไปน้ำหยางโหลดโหลดูจิ่งอัดสามก็ได้เนาะแห้งกะไลยมีอะไรกระบอกบอต้าเนาะพี่น้องบอต้าก็ดูและสิออกไปเอารถอยู่หน้าท่าพอเพิ่นอ่าคันโคลาวสู่ชีวิตของบอต้าคันนั่นละคนกุมุ้มเนี่ยนาะงคนพี่น้องเลยแต่กะมันมันกะไปได้อยู่อ่าแต่ว่าถ้าเดินทางไกลนี่ก็อยากอยากวันวันอยู่แมนเพราะว่าอยู่ในช่วงนี้มันเป็นช่วงยำพลาดยำผลน้ำแน่พี่น้องเลย ก็ค <t> ือเบาตรงๆได้ก uh, ็คือเบาในน้องพ่อพี่น้องคือปัจจุบันนี้การไปการมาการให้พี่เข็ดงานของบุต้าเพื่อนกับบกคอยสะดวกปันใดน้องพ่อพี่น้องหนึ่งมาคันว่าจำเป็นดีๆเนี่ยคือซีได้ยุดน้ำกับมีน้องพ่อพี่น้องรสามีเพื่อนไปน้ำแถวใกล้คือรถสามีเพื่อนแบบว่ามันมันบอสามารถที่ว่าไปลุยยังได้คืออย่างที่มันรถคลิกบุก้าเนาะรถรถคลิกแน่พี่น้องเลย บ <i> mm. ัวกาลุยได้เนาะคพี่น้องรถกันนะเนาะมันเพือว่าแหละบับัตากไปไกลไปทั้งอื่นทั้งไกลกับบัเคยน้ำใส่แบบว่าขนาดขนาดสินะอย่างโอ้ยรถคลิกนี่มันมันไปนะโมล็อกซกแซกไปนั้งคีโตมีพงมันหนาสิจากลำบากนะแต่จะมาเมื่อใดครับบัจิตบัวทสดเพื่อแก้เครื่องแก้ของกระบอกนะแตมีแต่เออไปน้ำแถวใกล้หรือเอาที่เขานี่แก้ไขตัวเองได้ก่อนสินะมัเป็นไปได้กะ ไปคำว่ามันย mm ้ายดีก hmm. ับยุทธเนาะคือยังเช่นแบบว่าเออแถวดงมาเงี้ยวโบแถวดงเห็นโบทางใดที่ว่าม bon ันโบแมนแบบทางโปรไล่บรไยากาศได้เนาะเอาาคือสีประมาณนี้เด้บาตาโดยโดยโดยขอบไปหาทางเอวียมเพิ่นได้ห bueno น um> ึ่งเนาะเอาความกำลังใจกันแมนขอบใจทางเอฟซีนั่นแหละที่ว่าเป็นกำลังใจแห่งบาตาแล้วก็ขอบใจอ่านำนำขอบพี่น้องเลยนำเนาะกันเข้ามาพี่น้องเลย เพืดอเดี๋ยวก่อนซชียนะจบคลิปเดี๋ยวบิอไปอนาสบายดีทั้งอนะเอเวียงคนก่อนเนาะสบายดีสบายดีน้องพ่อพี่รองเลยเออน้องพ่อพี่รองก่อนถึจบคลิปเดี๋ยวเชียนะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อน้องพ่อพี่รองเลยกะอ่าสบายดีสบายดีอ้าวเป็นจังไดเอ้ยเป็นจังไดไปหาแพทย์หาหมออืมยาามแลได้ยีบ่อใครแน่แล้วบอไปหาเพจหาหมอหาม ไปข้างหนึ่งบิดทรายเอ้ยอันนี้ว่าเมื่อก่อนนี่เอ๋อนี่เลยพี่น้องยาอันนี้เนาะนี่เลยพี่น้องคือเบ็ดเบ็ดเบ็ดเดียวกันเลยเลยอเบ้ยเดียวยาคอยาหัวใจหนึ่งคนมาบุกขึ้นแห่งปันใดเคนควดหนึ่งกินเมื่อหนึ่งแล้วทรายสองเม็ดกินเมื่อหนึ่งแล้วสองเม็ดโดยตอนเช้าเป็นอันเดียวกันแล้วได้บนมัน แ่วาเดือนแรกนะคะจะแบบมันขึ้นแห้งเราให้กินสองถ้าเดือนต่อไปได้กินเนื้เม็ดเดีเดี๋ยวนี้เลยใช่จิ้มประมาณจังเม็ดเดืยวสองคนขื่นคนหนึ่งขื่นบ่ะโดยสองเม็ดแต่ก็เดือนต่อไปละเม็ดหนึ่งตอนเช้าเม็ดหนึ่งเละเดินเละโอ้เอ้าจังไหนก็เป็นห่วงคือเก่าเด้อเอ้ยเด้ออ่ามีแต่ว่าดหายไม่ไหวอ่าแต่ว่าในเรื่องโรคแบบนี้โบหายเนาะเป็นอะไรมากเม็นโบนี่นะ เอาไปหน่อยอ๋อเด็กกำลรงใจให้เอ้ยเมื่อนี้ทั้งบ่าวเสียนเพื่อนมาสื้อไผ่ทั้งน้องเดินน้ำเน่ได้โทรศัพท์งามเนาะดีใจน้ำดีใจน้ำเนาะมาเมื่อเช้านี้กับโบพ่อเนาะโบพ่อทั้งนานเอ้ยมีทั้งรุ่งเฮิมมีทั้งโบจิตได้รับอาทิะพานบุญ ที่ว่ากับผู้ใหญ่เพิ่นซื้อปิ้งกงปิ้งไก่นําแน่เนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้อ่ามาบ่ทันได้กินแล้ว่ได้กินอยู่เนาะสอยจ้ําพ่เนําด้วยอ๋อๆนพ่อพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็คือทางอ่าน้องเดือนเพิ่นกกําลังจุไผแม่นบ่น้องเดือนกําลังเฮ็ดหยังอน่ะฮะฮะขั่วกับปูอแต่ว่าขานี่เฮา1ชุดนันเลยแม่นบ่ขั่ว้าจานี่ นี่นี่น้องพ่อพี่น้องเออเต่าพันเนาะเต่าพันลู่ตัวนั้นยังไม่ได้อ่าบ่ได้ซื้อเลยเนาะแมนบอบ้านเฮามีบ่น้องเดือนบ่มีบ่อบ่บ้านน้องบ้านพนมพรนี่อยู่ไหนบ้านพนมพรบ้านั่นนั่นเด้ไก่บ่เอาบ้านที่น้องไก่มาอันนี้นะบ้านพนมพรนี่บ่อหน่ะน่ะ มแทังนี้มีฮันแดงรดแล้วก็มีฮันไถ่เครื่องน้ำทางนี้มีฮันไ่เตาน้ำโอ้ฮู้แล้วฮู้แล้วสีอืออือจดชื่ออยู่แบบมันยากตอนฝนตกหนาโอ้ยโดยโเอาก็คือสีประมาณนี้ีเนาะอ่าจังใดก็มีแต่ว่าพูดแล้อ่ามีโอกาสก่อนน้องพอพี่รองเข้า่าชื่อนี่คือเป็นชื่อว่เตาด้หนิเนาะออันนี้มันฝนตกหนดนเนาะพอพี่องนีเด้ อ้อะไรเอ่อเตาของเพื่อนนะพ่อ hmm. พี no. <S <S ่น no. ้องทีข no ัวก um so ็ป no. um, no ูอัน no น kind of eh? ี nope. ้ด no ิกระปูแดงไปหาคุดบ่น้องมันเป็นจะได้ค no on ่ะ네ผู mm ้ได uh, ้ไปหาการข่เออไปก้านบ่นี่ยอ้ามันออกเลยดิเออมีโคมบ่เออโดยโดยพี่น้องป่าตัวก่งเด้อเโานหาการกระปูได้นะพ่อพี่น้องเลยหาการกระปูทิมันออกตามเลื่อนเดือตามให้นะ แดงนี่ละดำเดิมโอ้อันนี้มันมีกระปูอย่างไรใช่ไหมกระปูหน้ากระปูแดงกระปูกระปูแดงโอ้น้องหากันตต่เดินบ่อยู่แถวนี้น่ะมีกระปูแดงได้เนาะอืมนั่นนละน้องพี่รองเไงนี่ดิเนาะปตัวกลินแรงเนี่นี่เนาะโบเคยโบเคยได้โบเคยได้กินพี่รองเงโบจะเดินก็ได้เนาะบังกันบังกัน ก่อนพี่น้องโอเคแน่น้องแมนบอกินเนียามนี่เส็บู่บ่ยามนี่ระระวางกระปูหน้ากระปูหน้ามนี่โบเส็บเป็นไหนเนาะจับอะไรกระปูเออตัวเมย์ด้่นี่เนาะแมนบอกเมนมาตัวผู้ปะแต่ไม่ต้องหลังตัวนักชของจากทำมาซาดเนาะพ่อพ wow> ี่น้องเลยนี่ก็เอ้าของกินแรกเนาะพ่อพี่น้องนั่นแหละมาเมื่อนี้ก็ อยู่ที่เฮือนของน้องเพิ่นอ่าจัดการได้น้องเอ้ยสิเฮ็ดจังได๋ก็ได้เนาะอ่านี่แหละก็มันอ่ามันมันผลตกแน่พี่น้องเอ้ยอ่าคั่นสิเฮ็ดเวียกจูดขี้เหยื่อหรือว่าคนมหม่คนต่อนี่ก็อยากอ่าลําบากแน่เนาะน้องเดือนเนาะอ่าเป็นต่อไม้ต่อตอกแน่อนี่เนาะงอ่าจ้ะ นั่นแหละเนาะพ่อพี่้องเอ้ยปเถอนั่นแหละคือทั้งน้องเดือนนี่ได้ะถามเมร์เลวบ๊อว่าถ้าหากว่าได้อะเจโจนำเจาในไปนี่ชี้โจอยู่ทาง,ทงไหนอยู่เจเลยแม่นบอ๊ออยู่เจทางนี้เลยเนาะแต่ว่ายัางบางทาันได้เจาะง่ายได้เนะาะเพราะว่าคือได้ยินทงางโมตาพันว่าถามเรื่องปั๊บนน,น้องนาดินแม่นบอ๊อไปถามมาแล้วบ๊อ คือปั๊มนาดินนี่คือทั้งเบิดได้เนาะทั้งเบิดนี่เพิ่นเพิ่นเทแถลงเนาะเพิ่นยังบ่ได้บอกว่าฮ่าเพิ่นยังบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นยังบ่ทันได้มาเบิ่งบ่มาเบิ่งก่อนเพิ่นจะนอนะคะโอ้ว่าได้ก็เฮาไปบอกเพิ่นให้ฮู้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะอืออ๋อส่วนเราพอฟิลองเลยมีแต่ว่ารอให้ปั๊บนาดินให้มันน่ะเป็นอ่าฟักอีตู้ห้าบ่นั่นน่ะใชได้ปิวเด้อวยเฉยเลยแม่นบ่ อ่าได้แล้วแม่นเด้อนี่ต้องได้เอาออกก้อนใดเนาะอคือเห็นทางบ่เสียงเพิ่นเอาน่ะเบี้ยมงนัดพร้อมบ่แม่นแล้วก็ยังแบบบ่ฮู้วันสิปลูกอยู่แบบรอท่าก่อนรอท่าก่อนเนาะอ่าต้องเบิ่งก่อนด้พี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิปลูกวังดอ่าจังไดก็มีแต่ว่าอ่าลองๆๆคิดเบิ่งเนาะอ่าตัวนี้ก็คือสิให้ทางน้องเดือนเพิ่นเฮ็ด อ่าของกินแรงเนาะพ่อพี่น้องผลมาสิควปูขัวปูนี่เฮ็ดจังไดยน้องเดินบอกวิธีดูบางที่สิบเมื่อเฮ็ดกินอยู่หน้านี่เสร็จเกลือเป็นนัวเสร็จเกลือเป็นนัวเอออ่าใส่หม้อพ้อมบ่กด้วยดยวยนาะพ่อพี่น้องเลยขัวกับปูเนาะจำองกินมันๆได้ช่วงนี้เนาะคำว่าก็เป็นกระปูหน้าในมุมมันปูหน้าอยู่ช่วงคุดเนาะพ่อพี่น้องอ่ามันคักก่อนนะ เนาะจังไหนก็มีแต่ว่าเห็ดอยู่เห็ดกินเห็ดเวกเห็ดงานซอยเมย์เบิ่งเมย์ไปเบิ่งน้องไปเด้อน้องเด้ออ่าไปหากันอ่าตามกังขังกังคืนกันนะมัดระวังงูเหยื่อน้ำเนยเนาะอืมอืมไหนเอ้ยกะหายไปไวัเศร้าไปไวัยด้วยเด้อเศร้าไปวัเนาะอ่าคือเป็นแต่หึงโมเศร้าจักเื่อเนาะเหงนมื่อไหร่ก็ใช่อะไรก็มื่อไห่งโมมีเงินโมมีคำน้อง่อพี่น้อง อ่าบมมี่ทลายประเแห้งซ้ำเพิ่นคือว่าฮะเนี้ยอ่ามันจะเป็นไปคือบอต้าเพิ่อนฮะเนี้ยพี่รองเลยอ่าแห้งบมมี่ประเแห้งซ้ำเราก็ได้อ่าขี่รถมาหน้าหมู่นนตอนนนตอนพี่รองเลยฮะเมื่อใดอ่าหมู่ถือของมาหลายก็ได้โจ้พี่รองเลยเพิ่นก็อยากมาอยู่โอ้ด้วด้วยเอาโอเคแสดงน้องเลยฮาจังใดก็มีแต่ว่ามื่ออื่นอ่าหรือว่าพังเบิึงมื่อี่ว่ามื่อหน้าคันว่าได้มากก็เดี๋ยวสิมาหาอีกเทื่อเด้อน้องเด้อจังใดก็มีแต่ว่า ดีใจนําที่ว่าได้ของผักของต้อนจากทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นดีใจบ่ชุดๆเลยมันบ่ช <laughs> าติาาา่า้บ่ฉากวหเนาะบัาพ่าเด่นมันเดอ้อตอนแดงน,นี่เดอ้อเพราะว่า,ามันเป็นเครื่องไม้เนะาะติดตั้ง เป็นประเภทพวกเฟซพวกไลน์นกรจะดมมานาสง่งขอเป็นเพื่อนนำเนาะ,ะบางทีโพสต์รูปลงไปบางทีได้ยอดไลค์จากน้องเดือนพนอดีก,กันหนึ่งวายอกวายก,ายกน้องพ่อพี่น้องเลยเอาน้องเดือนเนาะสบายดีสบายดีโอเคน้องพ่อพี่น้องไปเด้อเอ้ยเวียงเด้อเอาไว้ไว้เอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ อ้าวโอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะอ่เมื่อนี้ก็ได้มาตอบคําถามทางาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางเรื่องของบาตาหําแน่และก็มาสบายดีอ่าดว่าถามไทยทางอ่าน้องเดือนเพิ่นอ่นบรรยากาแสดงความยินดีน้ำน้องเพิ่นที่ว่าได้ของฝากของต้อนจากทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่อนน้อพ่อพี่น้องเอ๋ก็ขอให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะหาอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะสุขภาพเข้มแข็งเนาะสถานการณ์ร่ำล้ำเรื่อยๆ ต่อไปน้องพ่อพี่น้องเลยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจน้ำมานามเบาตาเพิ่อนน้องพ่อพี่น้องบัจิตเองน้องพ่อพี่น้องเลยฮะพิจภาระการใดขอกล่าวขอโทษขอภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้บัจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้อง